สวัสดีท่านผู้ชมตอนสวยๆ ครับ เอางัวออกมาล่าม ได้เกี่ยวหญ้าให้กระต่ายนั่นคือว่า งัวแม่มานครับ ยังมีลูกเลย 7-8 เดือนนี่แหละ เลี้ยงไว้จะเอาขี้มันครับ ใส่หัวสวยๆ มาครับ มาเบิ่งไผ่นำ วานมาตัดหญ้าออก ตัดหญ้าออกสิหด มันเป็นแห้งๆ ดินมันแห้งไวครับ ดินนาทุ่งนี่ ใส่โซลาร์เซลล์สองแผง ปั่นซัมเมอร์หน่อย ซัมเมอร์ก็บ่มีราคาแพงคือเพิ่นดอก ซัมเมอร์อัน 24 โวลต์ แล้วก็แฮงอยู่ ต่อตรงเลย <laughs> ดัดแปลงเอา ดัดแปลงเอาไปโลด เหลือจากหดสวน ก็สิปล่อยลงมาใส่สานี่แหละ ไว้จะใส่เลี้ยงปลา ปล่อยปลาตะเพียนกับปลาบ้านเฮานะครับ ปลาบ้าน ได้มาก็มาปล่อยใส่บักหอยแน่ ปูปลาแน่ ปล่อยลงนั่นแหละ ดินไผ่อยากแห้ง ก็เลยพากันมา ใส่เครื่องตัดหญ้าถางออกกันเอาวานก็เลยพากันมาหดมื้อนี้ มันเป็นแห้งๆ นะ ดินพงพายง่ายอยู่ ดินแตกเขิบ เป็นดินทาม บ่แม่นดินอันนี้ บ่แม่นดินอัน หน้าดิน รถดินเพิ่นมาจกเอา มาจกเอาอันดิน แล้วมันก็เลยกลายเป็นดินทาม มาปลูก มาปรุง มาแปลงใหม่ เอาขี้ฝุ่นขี้ฝอยมาใส่ แล้วปีกายก็เลยเอาอันไผ่มาลงครับ ไอ้จักต้นวะ ไอ้จักกอเหลี่ยม ไผ่เฮาไหม หนึ่ง สอง สาม 10 กว่านี่แหละ แต่มันไล่เบิ่ง 10 กว่ากอ เป็นไผ่อันกิมซุงครับ ไผ่กิมซุง นับไปก็ใส่ไผ่อัน ก็ไผ่เลี้ยงน้องมาจากสองกอ คือว่า พอได้อันแกมกันไป แต่ว่าเด่นกิมซุงครับ เวลาหน้าแล้งหดเดี๋ยวมันสิได้ออกแหนง ออกแหนงกักซ่า สิจ่งไว้ต้นละสี่ลำ มันจ่งไว้หลาย สี่ลำห้าลำเต็มที่ เพิ่นก็สิให้แหนง น้ำประปาก็ได้แล้ว น้ำประปา แต่ว่าซัมเมอร์บ่ทันมาตรฐานปานใด ซัมเมอร์อยู่ดีมีแฮง หาเงินหาคำได้พุ้นละ ได้งัวไปอยู่ ว่าจะเอาขี้มัน พอได้ไปซื้อขี้มัน เรื่องก็ปลูกกัน แค่ครับ ปลูกไปซุอันซุอย่างนั่นแหละ เหลือประมาณไร่กว่าๆ นี่แหละ พื้นที่เหลือก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดไฮ่นาหม่องเอาไปปลูกกระเจียวหม่องนั้น ดอกกระเจียว แต่ว่าดินเพิ่นบ่อยากดีปานใด ปรับปรุงดินอยู่ครับ ได้ปีกว่าๆ นี่ล่ะ ย้ายมาอยู่ใหม่ ย้ายลงมาอยู่นาใหม่ อยู่นา อยู่ทางสว่างสว่าง มีบ้านก็แออัดคือว่าน่ะ มาอยู่ทุ่งนาก็ปลูกผักปลูกมี ปลูกไปสู่อันสู่อย่าง ปลูกไปสู่อันสู่แนว อันนี้ก็เป็นอันนี้ นี่กระเจี๊ยบก็ได้แกมไป มันจะแห้งดินหน้าแล้ง เข้าหน้าแล้งละ แห้งจักหน่อย มีหยังก็เอาลงดินไปนั่นนะครับ ก็สิค่อยปรุงดินไปนำจักหน่อย ค่อยๆ ปรุงไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นดินเหนียว เห็นบ่ ดินบ่แม่นหน้าดิน ดินเพิ่นจกเอาหน้าดินออกไปแล้ว ขายหิน แต่สมัยเก่าพุ้นล่ะ เพิ่นเอาพากันเอาหินออก มันก็เป็นกระเจียว ก็เฮ็ดนาอยู่ประมาณ 2 ไร่นี่ละ เหลือนั่นก็สิปลูกนำกันตอกกันแท้ไป ลองหด ว่าสิหดให้มันได้ผลผลิตปีหน้าว่าซั่น ปีหน้ามันได้เก็บเกี่ยว สักปีหนึ่งได้เก็บ ให้ได้เก็บเกี่ยวก็สิพอได้เก็บกิน พอได้เก็บขาย น้ำประปาก็มาขุดลง บาดาลขุดลงไป ขุดลงไป 20 กว่าเมตรว่าซั่น บ่อบาดาลเพิ่นมาเจาะให้ แต่ว่าผมบ่เอาลงเลิกปานนั้น ลงแค่ประมาณ 16 เมตร ว่าแต่น้ำบ่ขาด นี่เด้ครับ ปั่นตรงเลย ปั่นตรงเลยครับ นี่กำลังหดอยู่นี่ นี่ แม่บ้านกำลังหด ปั่นตรงจากแผง จากโซลาร์เซลล์เลย เพราะว่าใช้โซลาร์เซลล์ราคาต่ำ 1,000 กว่าบาท รุ่น 2,000 กว่าก็มี ก็ใช้ได้ปีกว่า 2,000 ไอ้ปีกว่า 2 ปีนะครับ ของก็พออยากเฮ็ดเป็นแน่ ซ่อมเป็นแน่ กิ๊กๆ ก็ว่าปีหน้าสิบ่ได้ผลผลิตอยู่บ่ สิบ่ได้เก็บเกี่ยวอยู่บ่นี่ เห็นบ่ ทางหน่อขึ้น จดโลด ปีกว่าเด้นี่ ผมมาลงไว้ปีกว่า ประมาณปี บ่ถึงสอง ประมาณปี 3 เดือนนี่ล่ะเนาะแหลมเนาะ ปี 3 เดือนนี่แหละ ก็มาอยู่ก็ได้ไผ่มานำ เอามาลงเลย มาฮอด เอามาลงทันทีเลย นั่นก็เป็นไผ่ นั่นก็เป็นไผ่นั่น ไผ่สังไพรก็เอาไว้อยู่ครับ ว่าจะแกง นี่อีกกอหนึ่ง ไผ่สังไพร อันนี้ต้นบักเหมาน้อย นี่ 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 เหมาโบราณ เหมาแต่พ่อแต่แม่เพิ่นนั่น นี่ อยู่ทางหลังต้นกอไผ่นี่ เหมาแต่พ่อแต่แม่ บักเหมาน้อย บักเหมาต่ำ แม่บ้านมันก็เอาดอกไม้ดอกไหลมาแซมนำแหน่ นำฮั้วนำสวน ผสมประสานไป ลงไปพุ้นก็บู๊ ลงไปพุ้นก็เป็นเฮ็ดข้าว ลงไปพุ้นก็เป็นป่ากล้วย อันนี้คูกล้วย เฮ็ดคันแทคันใหญ่ๆ เปๆ ก็เฮ็ดเป็นคูกล้วย กินพื้นที่ไปประมาณไร่นี่ล่ะ ทั้งปลูกกับโน้นนี่ก็สิ อันนี้ โน้นนี่ก็ประมาณบ่พอไร่ ก็สิ อันมันบวกกันแท้ก็สิได้นี่ล่ะ ปู๊น มองอยู่มองเสาก็ได้พุ้นครับพุ้น ปู๊น นั่นเลี้ยวสอดไปกล้วยไปหลังคาขาวๆ อยู่ มีแต่เอื้อยแต่น้องเราอยู่นำกันใกล้ๆ ข้างเคียงกันนี่ พี่ก็เป็นของอ้ายดอกทั้งที ว่าเจ้าของเพิ่นว่าจากมักเขาก็อยู่ทางในนี่ว่าซั่น พื้นที่มันเป็นค่อยๆ ลงไป จะเงียบสงบว่าซั่น ถ้ามาอยู่ปีกว่าก็ได้เฮ็ดได้หลายเติบอยู่ เริ่มได้เก็บเกี่ยวแล้วล่ะ ได้กินได้ขายแล้วล่ะ งานเมื่อก่อนก็ได้สับปะรดขาย 40-50 บาทนี่ล่ะ ก็ได้ซื้อผงชูรสน้ำปลา ตัวนี้ก็สิเป็นหนองปลา หนองปลาเพิ่นขุดลงเลิก ก็เลยให้แมคโครมาขุดเป็นคูให้นี่ เป็นคู ก็เลยให้ขังปลาไว้ให้น้ำเพิ่นขังนี่ให้มันซึมไปนำข้าวแม่นางไปเฮ็ดข้าวครับ ได้จักถุงบุปีนี้ แต่ว่าก็งามอยู่ งามกว่าปีกายอยู่ ปีกายมีแต่หินแห่ ก็เป็นขี้ดินเหนียว คันฝนบ่ตกก็ไถยาก ต้องให้เป็นน้ำเป็ดๆ จักหน่อยขี้ดินเพิ่นนี่ ทางพุ้นก็เอาดินมาลงรถหนึ่ง กล้าผักอันไหนผักกาดบ่แหลมนั่นนั่น แม่นบ่ กล้าไหนผักกาด งัวกับแม่มานนั่นน่ะ งัวแม่มานตัวหนึ่งนั่นน่ะ เลี้ยงไว้พอได้เอาขี้มันใส่ พอได้พอไปซื้อเพิ่น ซื้อเพิ่นก็สามถุง 100 นี่ขี้งัวซุมื้อนี่ ซื้อเพิ่นเที่ยวซื้อมาใส่เพิ่นของมันผักหลาย แต่ว่าออกลูกมาก็สิบ่ได้ขี้ตื่มอยู่บ่ ต้องให้เอาละ ยากนำแม่นี่ไปใส่ก็บ่ได้ ไปเดี๋ยวก็พามาเกี่ยวหญ้าให้คือเก่า ครับ คลิปนี้ขออำลาพาจากพี่น้องเด้อ ขอบคุณท่านผู้ชม ขอบคุณผู้มาติดตาม ฝากช่องน้องใหม่เนี่ย พ่อใหญ่รัฐ ผู้เฒ่า อันเฒ่านา อยู่นี่ละ สองตายายนี่ละ ลูกหลานก็ทำงานอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยพุ้นละ ครับ อำลาพาจากก่อน ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆ คนครับ